สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เฮียจัดให้จัดเบื้องหลังจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี อี พี สองร้อยสามสิบ ตอนของฝากจากชั้นเรียนมาให้ชมกันครับ แทบจะไม่ใช่พิธีกรแล้ว แทบจะเป็นลูกคนหนึ่งแล้ว
ดูแลดีกันด้วยนะ
เออลูกมาสายอ่ะ
แกะปลาให้กินเลยเหรอ
ใช่ เป็นกุศเป็นกับกุศโลบายในในว่า
อืม
มึงจะได้ฉลาดสักที
ไม่แค่นั้นไม่พอ แค่นั้นไม่พอ
ทำไมอ่ะ
คุณมาสาย คือรีบเถอะ
รีบแล้ว
อ่า
รีบแล้วเดี๋ยวดูหน้าดิรีบแล้ว
รีบแล้วหน้าก็ไม่แต่ง
ไม่ใช่คือวันนี้มา บี ที เอส ไง
อ่า
แต่งหน้ามา บี ที เอส ไม่ได้มันเปิดแมสไม่ได้
อ๋อแล้วนั่งอะไรต่อมา
มอเตอร์ไซค์วิน
อ๋อก็แต่งไม่ได้
เดินลงมาแล้วหาทางลงไม่เจอ
อ่า
จะลงสกายวอล์กลงยังไง
หลงอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่คุณที่สายที่สุด
ยังมีใช่ไหมเพราะที่ฉันเห็นฉันคนเดียวไงฉันเอ๊ะมาคนเดียวเหรอวะไม่มา
ยังมี อืม อืมเออเดี๋ยวรอดูใครจะมา
ฉันรอดวันนี้ฉันรอด
อืม
แอร์ต้องไปทำงานค่ะ
อืมมืดแล้วอ่ะ
มือขอโทษนะคะ
ไปไปไปฮะทำงานก่อนไป
ขอโทษนะคะขอโทษนี่ไงที่วันเนี้ยเรามาช้าก็เพราะเราทำงานเนี่ยแหละ
ครับครับไป อืม
เรารถติดประมาณชั่วโมงครึ่ง
อ่าอ่าไปไป รับรับรับของด้วยรับของด้วยอ่ะไปไป รับไวเลสไปติดไป
ขอ
ไป
ขอบพระคุณนะคะพี่เฟิร์ส
ไป ครับผมครับผมทำนัดผมทำหน้าที่แทนคุณเรียบร้อยแล้ว
ไม่โกรธกัน น่ารักที่สุดเลย
เดี๋ยวแบ่งค่าตัวมาด้วย
แต่ค่าตัวกูไม่มี
อ๋อเหรอ
ไม่เคยมีค่าตัวเว้ย
โอเคโอเคไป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 
คนนี้ไม่สายแต่โดนเรียกตัวฉุกเฉินใจพี่ได้เฮียชอบ
โอ้ขับรถมาครับบึ่งมา
ตาม ตามคิวไม่มีนานะคนนี้
บึ่งมา ไม่มีมันไม่ต้องรีบมาเพราะว่ามันมีเหตุเลยเอ้ามาวะเออรีบมาซะหน่อย
ยอดลงทุนจริงๆมา
ไม่เป็นไร
มาเขาก็จะเคลียร์จบเรื่องแล้ว
ดีแล้วสบายใจ
อ๋อโอเคโอเคมาทำหน้าที่ต่อนะ
นอนหลับสบาย จ้ะ
อืม
ดวงของฟรีคงมีอยู่จริง พิสูจน์จากออฟนี่แหละ
อยู่ดีแหวนนินก็หายนินแท้เนี่ยเม็ดใหญ่มากนะนะหาซื้อไม่ได้ด้วยไม่มีตังค์
อ่า อ่านินหาย แล้วไงอีกไปสัตหีบ
ไปสัตหีบก็คือนินหายเสร็จไปสัตหีบต่อ
อ่า
พญานาคแหวนพญานาคที่ใส่อยู่แหวนปู่อ่ะ
อ่าที่ที่คนเคยเห็นว่าเป็นคุดยุนนาคนะ
ถูกต้อง
อ่า
หัก
อ่า
อยู่ดีก็หักหักแบบ
ไม่ได้ไปกระแทกไม่ได้อะไร
อืมหักเชยเอ้า เป็นอะไรไม่รู้
อ่า
เออหักก่อนขึ้นเกาะเลยนะอยู่บนเรือตอนเออน่าใจเสียเลยยังไม่เริ่มถ่ายเลยอ่ะ
อ่า อ่า เสียทรัพย์แต่
โอ้ไม่งั้นมันไม่มันยิ่งกว่าเสียทรัพย์นะแกมันเสียปู่นะเว้ย
ดวง อืม เสียของรัก
เออ
เออแต่
อืม
คนอย่างออฟดวงได้ฟรีก็แรงไม่แพ้กัน
เพราะว่าเราเป็นคนทำบุญเยอะ
อ่า
นี่แหละคืออานิสงส์ของการทำบุญ
อ่า
เมื่อเราต้องการก็จะมีคนมาให้เราเสมอ
อืม
เพราะว่า ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน ไม่รู้จะไปบูชามาใส่ที่ไหน
อ่า
ครั้งแรกที่ซื้อเลยนะที่วัดพระพุทธบาทสระบุรีซื้อเองอันนั้นน่ะ
อ่า อ่า
พญานาคห้าเศียร
อ่า
ก็จะเป็นเนี่ยอ่ะก็ซื้ออ่ะพอเสร็จแล้วหัก
อ่า หัก
ก็
อ่า
ถอดใจ
อ่าอ่า
สุดท้ายมีแฟนรายการส่งมาให้เขียนไม่เขียนชื่อเลย เขียนว่าจากแฟนรายการแค่นั้นเจ็ดเศียร
อ่าเจ็ดเสียน ก็คือไอ้ที่หักไปก่อนหน้านี้
ถูกต้องอันที่หาล่าสุด
อ่า
และอันนี้มาใหม่ค่ะแทนเจ็ดเศียรก็คือเก้าเศียร
อ่า เขาก็จัดให้เก้าเสียนเลย
ถูกต้อง
คำถามนี้น่าสนใจ บริจาคร่างกายทำให้ชาติหน้าเกิดมาไม่ครบ สามสิบสอง จริงดิ
จิตกับกายแยกกันอย่างชัดเจน ในเมื่อจิตออกจากกายแล้ว
อ่า
กายนั้นก็คือการไม่มีอะไรแล้วไม่มีดวงวิญญาณไม่มีอะไรแล้ว
อ่า
ต่อให้คุณจะชำแหละหรือคุณให้เผาหรืออะไรเงี้ย แล้วถ้าทุกคุณเผาอะไม่มีการชำแหละ มันยิ่งกว่าการแบบ
อ่า อ่าอ่า
ถูกต้องปะ
ใช่
ตัดขาหรือเอาหัวใจหรืออะไรโอ้นี่เผานี่คือแบบมอดไหม้หมดเลยนะ
แล้วบริจาคร่างกายวิญญาณก็จะไปสู่สุคติ
ไปสู่สุคติแน่นอน เพราะว่าการที่คุณได้สละร่างกายตรงนี้เนี่ย สละร่างสุดท้ายอะสละความเนี้ย คือคุณไม่ยึดติดอะแล้วคุณสามารถเอาความยึดติดของคุณเนี่ย ไปให้คนอื่นได้มันคือการละวางนะมันคือการบุญอย่างหนึ่ง
คือคนที่บริจาคร่างกายนะคะหรือบริจาคอวัยวะให้สภากาชาดอะไรอย่างเงี้ย ใจเขาเป็นจิตใจที่ดีมีเจตนาที่ดีที่จะบริจาคเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆต่อไป หรือว่าได้ใช้ประโยชน์กับร่างกายเราในการเป็นอาจารย์ใหญ่เป็นครูบาอาจารย์ได้เรียนรู้เพื่อช่วยเหลือคนต่อๆไป มันเป็นมหากุศลนะ
อ่า
แล้วทำไมถึงจะเกิดไม่ดีอ่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันก็เป็นแค่ความเชื่อ
อ่า อ่า
เพราะออฟเองไม่เคยเห็นวิญญาณแขนขาดหัวขาดขาขาดอะไรผีหัวขาดเออผีหัวขาดอะเคยเห็นนะแต่ว่า
อ่า
ก็ไม่ได้หิ้วหัวแล้วก็แบบอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
แต่เขาอาจจะมีความบอบช้ำจากอุบัติเหตุที่เขาเสีย
ความแบบ อ่า ถูกต้อง การที่จะมาไม่ครบเนี่ย มันมาจากกรรมหรือบาปกรรมมากกว่า
อ่าเพราะฉะนั้นการบริจาคร่างกาย
อืม ไม่เกี่ยวเลย อันนั้นเป็นมหากุศล
อืม
มาดีไปดีด้วย อันนั้นนะบอกเลย ต้องทำและควรทำ
อืม
อืม ต้องอนุโมทนาสาธุกับคนทำด้วยจริงๆ
บริจาคร่างกายเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็ทำการบริจาคอยู่แล้วโดยการเป็นการปรงอสุภะให้กับพระเวลาท่านทำกรรมฐานอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ร่างกายทั้งหมดทั้งมวลก่อนที่จะไปบริจาคควรไปถามพ่อแม่เสียก่อนเพราะฉะนั้นต้องไปถามพ่อแม่ให้พ่อแม่อนุญาตซะก่อน
อืม ถ้าเขาไม่อนุญาตอ่ะ
ถ้าเขาไม่อนุญาตก็อาจจะเป็นอวัยวะได้ไหมอ่าเป็นชิ้นส่วนแต่ร่างกายก็
อ่า ไม่แต่บางคนไม่ได้เลยไง
ถ้าไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับก็ต้องยอมเพราะว่าถามว่าทำไมเป็นของพ่อแม่เพราะว่าร่างกายเนี้ยเกิดจากพ่อแม่เพราะฉะนั้นค่วรให้เกียรติท่าน
บริจาคอืม เหรอฮะ อา อืมหรือไม่ก็ควรไปหาคำอธิบายทำความเข้าใจกันเสียก่อน
ใช่ ใช่ควรอธิบายว่าเอ้ยพ่อแม่จ๋าแม่จ๋าหนูจะบริจาคแต่ถ้าพ่อแม่บอกไม่เอาลูกฉันกลัวลูกฉันนู่นนี่นะอ่ะก็ไม่เป็นไรรับฟังแต่ถ้าท่านไม่อยู่ให้ถามแล้วก็บริจาคได้
อ๋อ